พระสมเด็จบัวทิพย์รุ่นหนึ่งนะครับ หลวงพ่อทองย้อย วัดกวิศราราม ราชวรวิหาร จังหวัดลพบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เนื้อผงพุทธคุณ ผงว่าน ผงน้ำมัน พระเก่าสภาพสวยดีนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมบูชา องค์นี้ไม่ผ่านการใช้งานด้วยนะครับ หลวงพ่อพระพุทธวรยาน วัดวิสราราม ลพบุรีนะครับ อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อพระพุทธวรยาน วัดวิสราราม ลพบุรี บรรดาลูกศิษย์ของหลวงพ่อ ซึ่งได้รับแจกวัตถุมงคลจากหลวงพ่อนั้น นำไปอาราธนาใช้ แขวนบูชาสักการะประจำตัว ต่างมีประสบการณ์กันมามากมายนะครับ โดยเฉพาะในทางแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ อันตราย ถึงแม้การสร้างจะเรียบง่าย มีเพียงรูปของท่านและลายเซ็นไว้ก็ตามนะครับ แต่ความเข้มขลังยิ่งใหญ่นัก เพราะหลวงพ่อพระพุทธวรยานเป็นพระผู้มีกิตติคุณในทางคุณงามความดี มีธรรมะแตกฉาน เป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ ถึงชั้นรองสมเด็จเลยนะครับ ครองเพศบรรพชิตอยู่อย่างสงบวิเวก ปฏิบัติธรรมด้วยความบริสุทธิ์และปัญญาญาณของท่านนะครับ จึงเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ถ่ายทอดลงในวัตถุมงคลของท่าน ให้มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก พระสมเด็จบัวทิพย์รุ่นแรกเป็นพระเครื่องที่จัดสร้างโดยหลวงพ่อพระพุทธยานมุนี หรือหลวงพ่อทองย้อยแห่งวัดกวิสราราม ราชวรวิหาร จังหวัดลพบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นที่ระลึกและเสริมสิริมงคลแก่ผู้ที่บูชานะครับ พระรุ่นนี้ได้ความนิยมในหมู่นักสะสม และผู้ที่ศรัทธาในพระเครื่องอย่างแพร่หลายนะครับ รายละเอียดของพระสมเด็จบัวทิพย์รุ่นแรกนี้ ผู้จัดสร้างคือหลวงพ่อพระพุทธยานมุนี หรือหลวงพ่อทองย้อยวัดวิสราราม ราชวรวิหาร จังหวัดลพบุรี ปีที่จัดสร้างคือพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ลักษณะพระเนื้อผงพุทธคุณ มีแป้งเจิมทั้งองค์ บางองค์ก็มีการปั๊มดอกบัวที่ด้านหลังด้วยนะครับ พิมพ์มีหลายพิมพ์นะครับ เช่น พิมพ์กรรมการ พิมพ์คะแนน พิธีปลุกเสกผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพิธีที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลัง ความนิยมและการสะสมของพระรุ่นนี้นะครับ พระสมเด็จบัวทิพย์รุ่นแรกได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมพระเครื่อง เนื่องจากเป็นพระที่มีประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะครับ พิธีปลุกเสกเข้มขลัง แล้วก็มีความสวยงามในด้านของพุทธศิลป์อีกด้วย นอกจากนี้ราคาเล่นหาก็ยังอยู่ในระดับที่เข้าถึงง่ายนะครับ ทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นสะสมพระเครื่องนั้น ได้เริ่มเก็บกันอย่างจริงจังนะครับ ผมเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ